สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้เป็นคลิปที่ 9 นะคะ เรื่องของมุมกับการวัดมุมนะ ถามว่าทำไมเราต้องเรียนเรื่องมุมกับการวัดมุมในเมื่อคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่อง การหาจุดปลายส่วนโค้งที่มีความยาวเซตานะคะ มันเกี่ยวข้องกันยังไงนักเรียนดูนะคะ วงกลม1หน่วยนะคะ วงกลม1หน่วย เวลาที่เราวัดความยาวเซตานะวัดความยาวเซตาไม่ว่าจะวัดในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา หรือตามเข็มนาฬิกาก็แล้วแต่ ไม่ว่าเซตาจะมีความยาวเท่าใด เราจะสามารถหาจุดปลายส่วนโค้งนะจุดปลายส่วนโค้งของเซตานั้นได้เสมอ และจุดปลายส่วนโค้งนะจุดปลายส่วนโค้ง ที่มีความยาวเซตานั้นจะอยู่ในเส้นรอบวงของวงกลม1หน่วย เพียง1จุดเสมอนะคะเพียง1จุดเสมอและอยู่ในเส้นรอบวงของวงกลม1หน่วยซึ่งมีพิกัด xy นักเรียนดูเส้นสีม่วงที่ครูวาดขึ้นไปให้ดูจากวงกลม1หน่วยตัวนี้นะคะ สีม่วงอันนี้คือความยาวเซตาความยาวเซตาที่ครูวัดในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะคะทิศทางทวนเข็มนาฬิกาเมื่อเราวัดขึ้นไปมีความยาวเซตานะมันจุดปลายส่วนโค้งจะอยู่บนเส้นรอบวงของวงกลม1หน่วยนะตรงนี้ซึ่งมีพิกัด xy นะคะเกี่ยวข้องกับเส้นรอบเกี่ยวข้องกับมุมอย่างไรนักเรียนดูเส้นสีเขียวครูลากเส้นสีเขียวจากจุดกำเนิดคือจุดศูนย์กลางของวงกลมออกมาหาจุดปลายส่วนโค้งนะคะหาจุดปลายส่วนโค้ง ตรงนี้เกิดมุมขึ้นมาถูกไหมคะตรงนี้เกิดมุมขึ้นมาซึ่งมุมตรงนี้นักเรียนสังเกตมุมตรงนี้สีเขียวกับมุมสีม่วงเวลาเราวัดขนาดของมุม มุมตรงนี้จะมีความกว้างเท่ากันไหมคะหรือมีขนาดเท่ากันไหมมีขนาดเท่ากันนะคะมีขนาดเท่ากันเพราะฉะนั้นความยาวส่วนโค้งที่อยู่ในวงกลม1หน่วยนะไม่ว่าจะวัดในทิศทางใดก็แล้วแต่มันจะเกี่ยวข้องกับอะไรคะเกี่ยวข้องกับมุมในวงกลมนั่นเองนะเพราะเซตาความยาวส่วนโค้งตรงนี้นะคะความยาวส่วนโค้งตรงนี้จุดปลายส่วนโค้งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยทำให้เกิดมุมนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราหาความยาวส่วนโค้งหรือจุดปลายส่วนโค้งเนี่ยมันจึงสัมพันธ์กับมุมในวงกลม1หน่วยนะคะสัมพันธ์กับมุมในวงกลม1หน่วยซึ่งมุมในวงกลม1หน่วยเนี่ยนะคะจะแบ่งออกเป็น2นะคะ2แบบมุมที่1เรียกว่ามุมเรเดียน มุมที่2คือมุมที่วัดเป็นองศา นะคะ มุมที่วัดเป็นองศาแล้วก็มุมที่วัดเป็นเรเดียน มุมที่วัดเป็นเรเดียนเราสังเกตง่ายๆนะคะ ก็คือมีพายติดอยู่ นะ มีพายติด อยู่ อันนี้เขาเรียกว่ามุมเรเดียนนะคะ มุมเรเดียน และอีกมุมหนึ่งก็คือมุมองศา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราหาจุดปลายส่วนโค้งตรงนี้มันจะเกี่ยวข้องกับ การวัดมุม นะวัดมุมจากไหนวัดมุมจากจุด10ขึ้นไปในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกาก็แล้วแต่ นะคะ มันก็จะเกิดมุม เพราะฉะนั้น ไอ้จุดปลายส่วนโค้งตรงนี้มันจึงเกี่ยวข้องกับมุมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมุมที่เราจะ แปลงในวันนี้มันจะมีอยู่2มุมด้วยกันนะคะ มุมแรกเราเรียกว่ามุมเรเดียน นะ มุมเรเดียนเวลาเขียนจะมีพายติดอยู่ อันที่2ก็เรียกว่ามุมองศานะคะ มุมองศา เพราะฉะนั้นเวลาเราหาจุดปลายส่วนโค้งเนี่ย นะ ถ้าเรางงว่าอ้าวมันไปตกที่จตุภาคใด นะเราสามารถที่จะแปลงอะไรคะ เราสามารถที่จะแปลง มุมเรเดียนออกมาเป็นองศาได้นะคะสองข้อเรียนดูข้อที่1ข้อที่1ก็บอกแปลงเรเดียนเป็นองศาทำได้โดย แทนค่าพายเท่ากับ180นะคะ แทนค่าพายเท่ากับ180อันนี้ที่มาทำไมพายจึงเป็น180อันนี้ อธิบายได้แต่คลิปแรกแล้วนะคะ ย้อนกลับไปดู เพราะฉะนั้นตัวอย่างเช่น3พายก็จะมีค่าเท่ากับ3คูณ180เท่ากับ540องศานั่นเอง อันนี้คือแปลงจากมุมเรเดียนเป็นองศา ต่อไปแปลงจากองศาเป็นเรเดียนนะคะ วิธีการง่ายมากนักเรียน วิธีการง่ายมากก็คือนำมุมองศาคูณด้วยพายส่วน180เพราะฉะนั้นอย่างเช่นตัวนี้ นะ540องศา มันก็จะมีค่าเท่ากับ540คูณพายส่วน180เพราะฉะนั้นตัดทอนนะสองตัวนี้ตัดทอนกันนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ3พายนั่นเอง